รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รู้ไหมทำไมผมอ่ะถึงชอบมาที่นี่ มันก็คงเพราะ เธอคนนี้แหละ ไม่ว่าเธอจะไปไหน ผมก็อยากไปด้วย แต่จะทำยังไงให้เธอหันมาสนใจผม
คืนนี้ไม่ค้างอ่ะแม่ เดี๋ยวกลับแล้ว
ผมคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เธอ เธอ เรามีของจะให้อ่ะ
ขอบใจนะ
เราขอไอดีไลน์หน่อยได้มั้ย
อันนี้ปะ ไว้ก่อนละกัน ไปละ
Yes.